กับสบายดีและสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์สู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ประเทศหรือในประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่าวเสียงเนาะได้มาบ้านนาทองเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ กะมีน้องคนหนึ่งเนาะแนะนำบ่าวเสียงมาว่า มีครอบครัวหนึ่งเนาะทุกข์ยากและลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องกะบ่าวเชียงก็สิได้เข้าไปสอบถามความเป็นอยู่ของ ครอบครัวเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกหลานไปหาลูกหลานไปหา
ก็โอเคเนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็ได้มาฮอด เฮือนฮอดซานของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าบ่าวเชียงก็สิได้เข้าไปสอบถามความเป็นอยู่ของ เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่เฮือนถ่าพอดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เจ้าแม่สบายดี
สบายดี
เจ้า ชื่อหยังเนาะนี่
ชื่อนางไล
ชื่อเมไลเนาะ
อืม
อ๋อตอนนี้ เฮ็ดอาชีพหยังอยู่ตอนนี้ฮะ
บ่เฮ็ดชีพหยัง
อ๋อ
หยังขอข้าวขอน้ำนำเขา
ขอน้ำขอข้าว
อ้าวขอข้าว
โดยโดย อ่า อาเมอายุเท่าไหร่เนาะตอนนี้ฮะ
อายุ บ่จัก
อ๋อบ่ฮู้บ่ฮู้อายุอีกเนาะ
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่จุ
อ๋ออายุเมเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
อ๋อ เอ่ออยู่นำกันจักคนเนาะ
อยู่นำกันสอง
อยู่นำกันสองคนบ่
เอออยู่นำกันสองคน
โดย เอาอันผัวได้ซะ
ผัวตาย
อ๋อพอเพิ่นได้จากไปแต่หึงแล้วบ่
เออสองสามปีละ
สองสามปีเนาะ
ตายจากไม้ทับ
อ๋อ อ๋อกุ้งไม้กุ้งไม้ทับบ่
เห็นไม้ทับ เออไม้ทับหัว
อ๋อพี่น้องอืม อ่าอันที่เฮือนนี่หม้องของแม่นี่ แม่นเบิดบ่
อืม มูลพัวหมด
อ๋อ อ๋อโดยโดยโดย แม่เป็นคนบ้านนี่เลยบ่
คนบ้านผู้บ้านชุโมพลานผู้
อ๋อ
แม่ตายแต่นี่หน่อยแล้วมาโยนน้ำมันเช้า
โดยโดยโดย คือว่า ทุกข์ยากแท้แบบมันเป็นจั่งใดเนาะความเป็นอยู่ของแม่ตอนนี้ฮะ
ทุกอย่างอุ้ยผู้หา
อ๋อมีผู้หาบ่
อ่า
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้ซะ
ข้าวนาวจำป่าละหาเอง
หาเองบ่
หาเอง
ที่ให้ที่นาได้มีอยู่บ่
บ่ เฮ็ดนาน้ำเขานี่เด้อ
ขอเฮ็ดนำเขาบ่
เออเขาเฮ็ดน้ำเขา
อ๋อ
แล้วนาเองหาเกี่ยวข้าวเขา
โดยโดยโดย อื
ถือเอาเงินถือเอาข้าว
ม ข้าวเนาะ มีไฟมีหยังอยู่บ่
ไผ่ลงชุมนั้นเอาข้าวให้
อ๋อไฟนี่มีอยู่เนาะ โดยโดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่ กินแล้วบ่ อ๋อ พี่น้องก็ที่อยู่อยู่พักอาศัยของแม่พี่น้องพี่น้องเนาะ
พี่น้องแล้วได้อยู่
อ๋อ
ไผ่ผักไผ่พาเขาให้เขาเขาเชียร์เขา
เจ้าเจ้า อ๋อ ข้าวมีกินอยู่บ่ตอนนี้ฮะ
ว่าไปหาขาเขา
ข้าวก็บ่มีกินตอนนี้ติ
อืม คันเขาให้ก็ ว่าได้คันเขาบ่ให้พุ่นแล้ว ยำดำไห้ดำนาพุ่นแล้วจะไปเอา
โอ้
ชื่อผู้มีเงิน
โดยโดยโดย
หารับจ้างรับบายนำเขาแล้ว
อืม เจ้าเจ้าเจ้า ตกยามแล้งมานี่เด้ซะ
ดอกยำแรงนะไป ไปดำไปเกี่ยวข้าวเขาไปไถนาให้เขาเดี๋ยวเขาให้เขา
อ๋อตกแล้งก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อยู่พี่ฮะ
อ่ะ
อ๋อเฮ็ดนาสองสองเทื่อบ่ปีอยู่พี่ฮะ
บ้าเถือเดียว
เทื่อเดียวบ่
อ่ะ หอเดินชามแล้วก็อด
อ๋อ
เดินชามแล้วอดข้าวแล้วก็อยู่แล้วหาคอ
ที่นี่เป็นของแม่บ่
อืม
ที่เลินเฮือนนี่เป็นของแม่บ่
อืม
อ๋อ กว้างอยู่บ่
บ้า หมดเลยละ
อ๋อสำปุกเฮือนนี่บ่
เออ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้ฮะ
บ้า
อ๋อโดยโดย
บ่ได้ไปดอกเขาว่าสิมาว่าสิไปเกี่ยวข้าวอีพุทธเองแล้ว
อืมเจ้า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  รับจ้างหา มื้อกินมื้อเนาะ
อืม ช่างก็บ่มี
โดยโดย
ยศก็บ่มี
อืม
หัวควายแห้งบ่มี
โดยโดยโดย ก็ บ่มีหยังเนาะ
บ่มี
เฮือนนี่อันฝนตกนี่รั่วอยู่บ่
มันหัวแล้วฝนตก อันนี้ก็ ชุมนี้เห็ดไห้บ่นี่แห้ง เขาเห็ดไห้
อ๋อ มันมันสาดมันหยังนี่เข้านี่ก็เปียกเด้อเนาะ
อืมไปยะ
น้ำในได้ใช่ไหม
บ่ไม่น้ำไหนก็ ใช่น้ำชุมนี่ละใช่ชุมน้ำชุมนาบาวนี่แล้ว
เป็นน้ำกินน้ำหยังนี่เด้
น้ำกินนี่ตักเอา น้ำซาก
น้ำน้ำหยัง
น้ำซาก
น้ำสร้าง
อ่า
อ๋อเป็นแบบอ๋อเป็นแบบคือน้ำบาดาลนั่นบ่
เออ
น้ำสร้างน่ะเนาะ อ๋อ ใช้กินน้ำสร้างอยู่เนาะ น้ำผลได้ผลบ่ได้มีแอ่งน้ำอุโต้งอะบ่
บ่บ่มีอกบ่มีอกตอก
แอ่งโอ่งก็บ่มีบ่
ไม่ บ่บ่ไม่ มันนี่ตะคุกับอันนั้นละ
โอ้เนาะก็กินน้ำมันแบบบาดาลมันก็สิบ่ค่อยดีปานใดเนาะมันเป็นน้ำดิบเลย
มาหาละต่อ เออ
มันสิทำให้สุขภาพนี่มันสิเป็น เป็นนิ่วอะนะ
อืม
แอ่งโอ่งก็บ่มีเนาะ
บ่บ่ไม่
ยังพอได้โต่งน้ำผลพอได้กินเนาะ
อ่าบ่มีหนแอง
มันก็สิสะอาดแหน่นิดนึงเนาะคันผลก็ ข้าวก็บ่มีเหลือเลยบ่ติตอนนี้ติ
บ่
ได้กินข้าวแล้วบ่ตอนนี้ฮะ
ยัง
ยังอยู่ติ อืมโดยโดย ก็พี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นเนาะ ก็สิ ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องก็มี กระจาดเนาะ ที่พักของเฮือนแม่เพิ่น แต่ว่ามันดีแต่ว่ามีไผ่เนาะ มีไผ่เข้า โดยโดย อ่าแม่เป็น คนอยู่สะหวันนะเขตนี่บ่
อืม
แต่ว่าบ้านเกิดบ่แม่นบ้านนี้บ่
บ้านกอดปุ่นอยู่ดังชัยชูชัยอยู่บ้านกอดไปจัก แม่ละ พ่อก็บ่มีแม่ก็ตายปะลูกกำพร้าคือกัน
อ๋อแม่นบ่เป็นลูกกำพร้าคือกันติ
เออ นี่เออลูกกำพร้าคือกัน ปัดลูกก็ลูกลูกกำพร้าคือกัน
อ๋อ โดยโดย
แม่ใน ตายตายยังนี่หน่อย
อืม
จุ่มไม่เท้าเนี่ยเลี้ยงเอา
อืมอืมเนาะ
พอละตายน้องผู้ชายประจักประจักพอตายแล้ว
โทษเด้อแม่เด้ออัน เป็นแม่เป็นคนลาวแท้บ่หรือว่าเป็นลาวอันนี้
ลาวลาวว่าชมอู
ลาวสวยนี่บ่
อ่า
อ๋อ ลาวสวยลาวอันนี้เนี่ยเนาะ
อ่า
เจ้าเจ้า ตอนนี้ก็อยู่นำกันสองคนเนาะ
อืม
โดยโดย
อยู่กันสองคน
ที่ยังชวนหลายเป็นเฮ็ดนี่อยู่บ้านนี่ฮะตอนนี้
บ้านทางนี่
โดยบ้านนาทองนี่ ส่วนใหญ่นะเขาเจ้าเฮ็ดอาชีพหยัง
ไม่ได้เห็นอาชีพ
เฮ็ดนานี่บ่
เห็นหน้าเห็นไห้ เห็นไห้ปะมีผู้เห็นวิเห็น หัวไห้ อยู่
อืม
เห็นมันนำหน้า แล้วหน้าเองก็ไปหาดับหน้าเขาเอง เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเองไปหาเกี่ยวข้าวเขาเอง เด็กชื่อพ่อเมงอ่ะลูกผู้ลูกยังหน่อย
คุ้มกินอยู่บ่แต่ละมื้อน่ะ
ไม่ได้ก้มแล้ว
คันมื้อใดบ่ได้ไปหาเด้ซะ
อดเอา
อ๋อก็มื้อไปก็ได้เนาะ
อ่ามือไปก็ได้ หากินลูกไม้ลูก ลูกตอกนี่แหละก็กินพาลูกพาหลานกิน
บ่ได้ปลูกผักปลูกหยังบ่
บา บ่มีเงินถือ
เป็น เป็นที่เป็นหยังนะบ่มีบ่
บา
เนี่ยว่าเป็นพอได้ปลูกผักปลูกหญ้ากินพอบ่ได้ซื้อนะ ผัวก็จากไปก็ประมาณสองปีเนาะสองปีกว่าบ่แม่
เออสองปีกว่า
ตอนนี้ก็เป็น อยู่กับลูกเนาะ คันที่ว่าก็เป็น เป็นแม่ม่ายเนาะ
เออเป็นแม่ไม้
อ๋อโดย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  ก็ต้นดักก็เพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะ ต้นดักต้นเสาเนาะ เพิ่นก็จากไป ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เสียงก็สิได้ไปถ่าย รอบบ้านเฮือนๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮา ลูกขอถ่ายเบิ่งเด้อแม่เด้อ ถ่ายเป็นการเป็นอยู่เนาะ
อืม
ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำกันเนาะ อืมพี่น้อง จิบข้าวเนาะ ผักกระจาดเนาะพี่น้องไปหมดแหละ ฝนฝนสาดนี่ ไปเบิดเลยนั่นแม่เนาะ เปียกเบิดเลยบ่
ไปอยากแล้วคนตก
อ๋อแต่ว่าหลังคานี่น่าจะดีอยู่เนาะ
อืม
โอ้หลังคามันยังนั่นอยู่แต่ว่าผาเนาะ ผานี่ไปเบิดเลย โอ้ อืม ก็อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นหม่องเพิ่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ อืมโดยโดย ก็ ก็สิลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหลังบ้านเนาะหลังหน้าบ้านหลังเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ เฮือนข้างนอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ หลังคาก็ดีอยู่แต่ว่าผาเนาะพี่น้อง ผามีเหี้ยอันผากระจาดนี่แหละเนาะพี่น้อง มันก็ไปเบิดแหละเนาะ อ๋อโดยโดยโดย นี่ก็จะเป็นข้างข้างๆหม่อง ซานเนาะพี่น้อง ซานวาง เป็นอุกแองเนาะ ทางกะละมังเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ข้างๆบ้านเฮือนของเพิ่นเนาะ เออ ก็เป็น พาก็สิบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลังคานี่บ่เชียงก็ว่าน่าจะโอเคอยู่ น่าจะ บ่ค่อยรั่วหรอก โอเคเนาะพี่น้องก็บ่เชียงก็ได้ลงไปเลาะเบิ่ง บ้านของแม่เพิ่นเนี่ยเนาะว่า เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ อ่าบ่เชียงก็สิได้เอา มอบเงินให้แม่เพิ่นเนาะ เพื่อได้ไปซื้อข้าวกินเนาะ ข้าวบ่มีเลยตอนนี้บ่แม่
บ่
โอ้ถามแล้วถามอีกได้ดูกันเนาะยังว่าบ่มีข้าว อืมเจ้าเจ้าเจ้า ลูกก็สิให้เงินแม่เด้อ พอได้ไปซื้อ ข้าวเนาะ
อืม
ซื้อข้าวมากินมาม่าเนาะ ก็ ชาวพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะให้แม่เพิ่นเพื่อบรรเทาเนาะ มันไปก่อนเนาะพี่น้อง
อย่าไป
ก็หลังจากบ่เสียงได้สัมภาษณ์เพิ่นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ ลาแม่เพิ่นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสหน้าวันหน้าก็ บ่เสียงก็สิได้มาหาแม่เพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ มาช่วยเหลือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ลูกก็สิขอลากันเด้อแม่เด้อ
สบายดี
เจ้าสบายดีแม่
สบายดี
เจ้าเจ้าสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
เออ
เจ้าเจ้าเนาะ ก็หลังจากเบาเสียงได้เข้าไปสอบถามเนาะพี่น้อง มีตู้เพิ่นเนาะนางความเป็นอยู่ของแม่เพิ่นน่ะเนาะ ก็เพิ่นก็ว่า อยู่นำกัน ครอบครัวน่ะมีสองคนกับลูกเนาะลูกก็น้อยประมาณสองปีเนาะ แต่ว่าลูกเพิ่นน่ะบ่อยู่มื้อนี้พี่น้องเพิ่นอยู่แต่แม่เพิ่นผู้เดียวเนาะ ก็ครอบครัวเพิ่นก็ บ่มีหยังเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮือนก็ดีแต่ว่ามีเฮือนอยู่เนาะตอนนี้น่ะ หลังคาเพิ่นก็ดีอยู่แต่ว่า ผ้ากระจาดน่าจะ ขาดเนาะพี่น้องเวลาฝนสาดนี่ก็เปียกเบิดเพิ่นว่า ขาดข้าวขาดน้ำนี่พี่น้องของอยู่ของกินเพิ่นตอนนี้ฮะ จนชนใหญ่กับมีแต่เพิ่นลาก็สิไปหารับจ้างเนาะไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวในน้ำเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่เชียงก็สิได้ ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่เชียงเนาะทุกๆคลิปเนาะ สำหรับมื้อนี้กับบ่าวเชียงก็สิได้ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดทุกคนเนาะ